พระธรรมเจ้า หรือพระธรรม คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหลักความดีสากล คือทุกคนปฏิบัติก็ได้ดี แล้วก็ เป็นความดีที่ พิสูจน์ได้ เป็นความดีที่ คงความดีตลอดกาล คือไม่แบ่งว่าเวลานี้ดีเวลานี้ไม่ดี สำหรับผู้ปฏิบัติแล้ว ถ้าปฏิบัติถูกต้อง ก็จะได้ รับสิ่งที่ดี แน่นอน เช่นความขยันหมั่นเพียรในการแสวงหาทรัพย์ รับรองว่าได้ทรัพย์มา รู้จักรักษาทรัพย์ที่หามาได้ ก็ทำให้มีทรัพย์ใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอย รู้จัก เก็บหอมรอมริบ ไม่จ่ายฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ก็ทำให้ มีทุนรอน ในการดำรงชีวิตได้แน่นอน สัจธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ค้นพบและนำมาจำแนกแจกแจงเปิดเผยนั้น เป็นสองแบ่งเป็นสองระดับ ระดับสมมุติสัจจะ และระดับปรมัตถสัจจะ ระดับสมมุตินั้น คือมีความจริง แต่ว่าไม่ใช่ยั่งยืน เช่นเราเกิดมาเป็นคนนี่เป็นคนจริง แต่คนจริงนี่จริงชั่วคราว จริงตั้งแต่เกิดจนตายพอตายแล้วก็ไม่มีคนจริงแล้ว เรียกว่ามีอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในตัว ปรมัตถสัจจะคือความจริงแท้ มีอย่างเดียวคืออนิจจังทุกขังอนัตตาที่ว่าจริง ไม่เที่ยงจริง เป็นทุกข์จริง ไม่มีตัวตนจริง ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น ใครจะบอกว่าสิ่งนั้นมีจริงสิ่งนี้มีจริง ก็จริงจอมปลอมจริงโดยสมมุติ โลกมีจริง พระเจ้ามีจริง ผู้สร้างโลกมีจริง นั้นจริงโดยสมมุติไม่ใช่จริงโดยปรมัตถ์ ปรมัตถ์แล้วไม่มี เป็นเพียงจอมปลอมทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจก็ยอมรับสมมุติ สัจจะคือความจริง ชั่วคราว แล้วก็ยอมรับปรมัตถสัจจะความจริงแท้ ก็จะได้อยู่อย่างสุขสบาย ไม่เป็นทุกข์กับความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของสมมุติสัจจะ เช่นร่างกายเราเกิดแล้วต้องแก่ไปจนถึงตายอย่างเนี้ย สบายใจได้